สวัสดีค่ะ ติ๊กค่ะ มา เช้าๆ มา มีอะไรมาต้อนพี่ต้อนน้องอีกแล้ว ก้อยเนื้อ ถ้าทางเหนือก็ส้าจิ้นเจ้า ส้าจิ้น มาเด้อ มากิ๋นข้าวกั๋น ส้าจิ้นเจ้า ผักกับ มีแต่เครื่องใน <laughs> ของกิ๋นลำอยู่ตี้คนมัก มักมันล้ำก็บ่ดีเนาะ เนี่ยจะได้มันเนาะเจ้า <laughs> มันมัก น้ำพริกเหนือนี่จะหอม เครื่องมันจะนัก ถ้าก้อยแบบทางอีสานก็มีข้าวคั่วกับพริกป่น ทางเหนือนี่เครื่องจะเยอะ มันก็จะหอม แล้วแต่คนชอบนะคะ อันนี้คือพริกลาบทางเหนือนะคะ ติ๊กก็เอามาผัดน้ำมันอีกทีหนึ่ง ให้มันหอม ซอยกระเทียม ซอยตะไคร้นะคะ ที่จริงก็มีหอมแดงด้วย แต่วันนี้ในครัวไม่มี เอาเท่าที่มี นี่ค่ะ มาเด้อ มากิ๋นข้าวกั๋น มากิ๋นส้าจิ้นกั๋นเจ้า ลำขนาด มาจ้ะ มาจ้ะ มาทานข้าวกันค่ะ ติ๊กนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากติดตาม เข้ามาคอมเมนต์คุยกันนะคะ เป็นเพื่อนกันนะคะ นี่ค่ะ มาค่ะ มากินข้าวกันค่ะ สวัสดีค่ะ